Gee Star เป้ย ปานวาดอดีตนางร้ายตัวท็อปนะครับปล่อยซีนเด็ดกลางสระนะครับร้อนแรงเกินต้านกันเลยทีเดียวนะ แน่นอนว่าคลิปนี้เราจะมาเปิดภาพล่าสุดนะครับของเป้ย ปานวาดเซ็กซี่สตาร์ในตำนานนะครับสาดซีนแซบนุ่งบิกินี่อวดหุ่นสวยเซ็กซี่กลางสระน้ำที่หัวหินนะครับเห็นแล้วร้อนแรงไม่แพ้อากาศกันเลยทีเดียว และล่าสุดนะครับเป้ย ปานวาดอดีตนักแสดงสาวชื่อดังนะครับคุณแม่ลูก2วัย 43 ปีนะเสิร์ฟลุคแซ่บนะครับเอาใจ FC นะหลังไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะครับที่หัวหินในชุดว่ายน้ำบิกินี่นะครับพร้อมโพสท่าแชร์ภาพรัวๆนะครับและอัดคลิปอวดหุ่นสับตอกย้ำความร้อนแรงนะครับก่อนทำ FC ทั้งในและนอกวงการนั้นพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมเธอไม่หยุดเลยทีเดียว และสำหรับเป้ย ปานวาดนะครับเธอนั้นได้เข้าวงการมาอย่างยาวนานแล้วนะครับและสำหรับผลงานที่แจ้งเกิดเธอนะครับเธอนั้นแจ้งเกิดจากการแสดงเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอนะครับของไอซ์ ศรัณยูนะครับซึ่งแน่นอนว่าเพลงนั้นดังมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเพลงคนใจง่ายนั่นเอง กับวลีเด็ดของเพลงนะครับก็คือจัดจ้าดาด้านะครับและท่าเต้นของเธอในเพลงนั้นก็ติดตาตึงใจของพวกเรามายาวนานแสนนานเลยทีเดียวนะครับ และต่อจากนั้นนะครับเป้ย ปานวาดนะก็มีผลงานแสดงอย่างมากมายนะครับและแน่นอนว่าเธอนั้นได้เข้าสู่วงการถ่ายภาพเซ็กซี่นะครับมากมายเลยนะครับจนถึงวันหนึ่งนะครับเธอมีครอบครัวนะครับผลงานทางด้านบันเทิงของเธอก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเห็นผลงานของเป้ย ปานวาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและแน่นอนว่าเราก็ได้เห็นเธอนั้นมีความสวยแซ่บเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้ได้มากกว่านี้นะครับแน่นอนว่าแอดมินนั้นจะขึ้น IG ของเธอไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย